สวัสดีครับ พามาชมความ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ของนาข้าวหอมมะลิแถบอำเภอพิมายครับ แถบนี้คือ โซนบ้านเตยนะครับ ชาวบ้านเรียกกันว่านาบ้านเตยครับ ที่เห็นนี่คือเป็นข้าวหอมมะลินะครับ ปลูกข้าวหอมมะลิกันทั้งนั้นนะครับ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากครับ อันนี้ก็คือเพิ่งปลูกกันไม่นานนะครับลักษณะต้นคือประมาณ ยังไม่ถึงเดือนครับบริเวณนี้ ก็จะเห็นความเขียวขจีของนาข้าวนะครับ กว้างใหญ่ไพศาลสุดสายตาครับเป็น10 กิโลครับ นี่แหละครับคือความยิ่งใหญ่ของ การปลูกข้าวหอมมะลิ บนพื้นที่ราบสูงของภาคอีสานนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างที่อำเภอพิมายครับ นาข้าวที่บ้านผมก็อยู่ในพื้นที่นี้นะครับพื้นที่ของนาข้าวบ้านเตยครับปลูกข้าวหอมมะลิพิมายกันครับ พื้นที่ปลูก ข้าวหอมมะลิ ในโซนของพิมายนะครับแล้วก็อำเภอใกล้เคียงเช่นโนนสูงครับ รวมๆกันมากกว่า 400,000 ไร่นะครับ อันนี้ก็คือแค่2อำเภอในนครราชสีมานะครับ ภาพชินตาก็คือบรรดานกนะครับ ในช่วงที่มีการทำนาข้าวก็จะ ลงมาหากินที่นาข้าวครับ นกกระยางนกปากห่างนะครับพวกนกที่กินพวกหอยครับ กินหอยกินปลานะครับ เป็นฤดูกาลของเขาที่บินมา ทำมาหากิน ในนาข้าวด้วยนะครับ นอกจากอีกานะครับอีกานี่คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับมีอยู่ทั่วไป ที่ปักเป็นธงสีขาวนี่น่าจะเป็น ส่วนหนึ่งลักษณะของหุ่นไล่กานะครับ ครับผมพามาชมบรรยากาศนะครับ ความ ยิ่งใหญ่นะครับบนพื้นที่ปลูก ข้าวหอมมะลิ ที่อำเภอพิมายครับแค่ส่วนหนึ่งของ อันนี้เป็นแค่หมู่บ้านนะครับ ในอำเภอพิมายนะครับหมู่บ้านหนึ่งแค่นั้นเองครับ ก็จะเห็นแล้วว่ายิ่งใหญ่มากนะครับพื้นที่ปลูกข้าวหอมมะลิ ครับผมพามาชม บรรยากาศแล้วก็เรื่องราวนะครับของ เกษตรกรรม ในจังหวัดนครราชสีมาครับ บ้านของผมนะครับ คือผมอยู่ทั้งชุมพรแล้วก็นครราชสีมาครับ ขอบคุณที่รับชมครับ คลิปหน้าจะมีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันให้ รับชมกันอีกนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ